สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเกษตรไทยกับซิลิคอนไฟเจ็ดสิบครับผมสุภวัฒน์ย้อยประจันนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงพบเกษตรกรนะครับซึ่งผมนำท่านผู้ชมมาจังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อพูดถึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมคงจะนึกถึงลำไยนะครับถูกต้องนะครับลำไยนะครับเป็น สินค้าทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อของทางภาคเหนือของไทยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมไม่ได้มาเพียงตามลำพังนะครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งจะมาร่วมพูดคุยกับเจ้าของสวนลำไยนะครับก็คือนายห้างประจวบจำปาทองนะครับพูดถึงนายห้างประจวบนะครับก็ท่านผู้ชมอาจจะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
คิดว่านะครับว่า ทำไมนายห้างอายุมากแล้วถึงยังต้องมาเดินลุยสวนนะครับซึ่งนายห้างบอกว่าตลอดชีวิตของท่านนั้นนะครับท่านก็ได้ทำงานมาตลอดนะครับตอนนี้ช่วงเวลาของท่านที่เหลือท่านอยากจะ คืน สิ่งที่ดีๆแก่สังคมนะครับซึ่งท่านก็เลยร่วมขบวนมาพูดคุยกับเจ้าของสวนลำไยนะครับเรามาทำความรู้จักและพูดคุยไปพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับนายห้างครับ
สวัสดีครับ
สสวัสดีครับพี่ทรงศักดิ์ครับ ครับทั้งหมดทั้งสี่ท่านนะครับก็มาร่วมพูดคุยนะครับกับเจ้าของสวนลำไย
มีคนก็หาย
คุณพี่แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
คุณไกรสอนยินตุล
คุณไกรสอนอินตุล
ขอบคุณโต๊ะแล้วค่ะพี่
นะครับเป็นเจ้าของสวนลำไย
ครับ
ที่นี่นะครับก็เชิญนายห้างประจวบครับพูดคุยกับ
ครับ
ครับ
คุณพี่ไกรสอนครับ
คุณไก่สอนลำไยนี่ก่อนจะออกลูกออกเต้าให้เราเห็นนะฮะ มันก็ พี่ได้ใช้สาร ซิลิคอนไฟของเรา มา
กอแก้วโกแคทวันนะครับ
กอแก้วก่อนกอแก้วก่อนก็ฉีดกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
สองตัวพี่
ฉีดมาสามครั้ง
สามครั้งนะแต่ก่อนนี้ยังไม่มีลูกมีอะไรเลย
เชียงใหม่
อืม
ครับพอมันออกมาแล้วมันมันติดอยู่นานไหมครับหรือว่ามันมีร่วงมีอะไรไหม
อืม
ครับ
ก็มีบ้างก็มีสลัด
มีที่มีปัญหาเนี่ย
มี
เดี๋ยวกลับคืนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้
อ๋อครับ เป็นธรรมชาติมันมันก็
ครับ
ธรรมชาติ
ตัวสละ ก็ขนาดที่ท่านเห็นอยู่ในขนาดนี้ถ้าสมมติ
ใช้ไม่ได้เลย ก็คือเดี๋ยวลองทำใหม่ก็ได้ก็คือเข้าไปที่ impression ใช่ป่ะฮะ
ถ่ายลงไปข้างล่างนี่ก็ไม้ค้ำนะครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ทั้งสวนนี้นะครับประมาณ
อ่า
initial ใช่ป่ะ
ห้าไร่ใช่ไหมพี่
ห้าไร่
อ่าประมาณห้าไร่
อ่า
นะครับห้าไร่นี้ปลูกได้ทั้งหมดกี่ต้นครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบต้น
ลอง ไม่เดี๋ยวผมลองทำดู
นะครับ คุณพี่ อินสอนนะครับได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์กลแคทมานานแค่ไหนแล้วครับ
คือปีที่แล้ว
เมื่อปีที่แล้วและฤดูกาลที่แล้วก็ได้ใช้มาแล้ว
คือ
ครับหลังจากใช้มากับก่อนที่เราไม่ได้ใช้มีความแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันมากครับ
ครับเป็นอย่างไรบ้างหน่อยลองเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนิด
ใบมันจะมันเขียวดี
อืม
สมบูรณ์ดีครับ
สมบูรณ์ดีแล้วการติดลูกครับเป็นยังไงครับ
ลูกดีครับ
ติดลูกดี
ดีกว่าปีที่แล้ว
ดก รสชาติ
หวาน
หวานได้ตามมาตรฐานคุณภาพ แล้วเรื่องของแมลงรบกวนครับมีบ้างไหม
แมลงรบกวนก็มีถ้าเราใช้มันก็ใช้ไล่
อืมไล่แมลงได้ด้วย
ไล่แมลง
นะครับซึ่งจะลดการการรบกวนของของแมลงต่างๆนะครับผลของการใช้ทำให้เราต้นทุนลดลงไหม
ลดลงครับ
อย่างต้นนี่เก็บทั้งหมดได้ประมาณกี่ตันครับ
มัน มันพูดเป็นโล
อ่าประมาณกี่กิโลได้ครับ
กิโล ประมาณกี่
ต่อ
ประมาณ
กิโล
ต้นหนึ่ง
สองร้อยโลนะ
สองร้อยโล
ต้นหนึ่งประมาณสอง
สองร้อยโลต่อต้น
อายุกี่ปีครับต้นนี้
ตอนนี้ หกปี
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 ยังหนุ่มอยู่
ถ้าเปรียบเทียบเป็นคนก็อยู่ในวัยสาว แข็งแรง
<laughs> จริงๆแล้วลำไยเนี่ยเราปลูกกี่ปีถึงจะได้ผลผลิตครับ
สามปี
สามปีก็เริ่มให้ผลผลิตนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ไปยาวนานแค่ไหนครับ
แล้วแล้ว
นี่มันแล้วแต่การบำรุงนะถ้าบำรุงดีก็
ครับ สิบปียี่สิบปีสามสิบปี
ยี่ ปี
ประมาณสามสิบปี
โอ้ครับครับ
โอ้ลำไยนี่มันให้ผลผลิตปีละครั้งใช่ไหม
แต่แต่
ปีละครั้ง
ปีละครั้งนะครับนี่เป็นลำไยส่งออกหรือว่าเป็นบริโภคภายในส่งขายภายในประเทศ
จะ ส่งออกนะเมืองจีน
ส่งออกได้ด้วยอ๋อ
เป็นลำไยส่งออกซึ่งเขาเหมามาเหมาสวนเลยหรือว่า
เหมาสวน
ออกเขามาเหมาที่สวนเลยเราก็สะดวกสบายหน่อย
ครับ
ไม่ต้องขนไปขายในตลาด
ทีนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของการใช้โคแคทวันชนิดน้ำคุณไกรสอนฉีดไปกี่ครั้งครับ
สามครั้ง
สามครั้งแล้ว
ฤดูกาลนี้นะ
ครับ
สามครั้ง ครั้งละ กี่ซีซียังไง
ครั้งละไอ้
ส่วนผสม
ส่วนผสมเนี่ย
ครับ
ถังหนึ่งก็ร้อยห้าสิบ
ต่อน้ำ
สองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรนะครับใช้ถังใหญ่นะครับเป็นถังสองร้อยลิตรนะครับซึ่งใช้ก็สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนั่นเอง
ครับ
นะครับซึ่งผลก็ออกมาก็ฉีดไปสามครั้ง แล้วจะยังต้องฉีดอีกไหม
ครับ
ฉีดอีกใช่ไหม และที่ที่เห็นอยู่เนี่ยจะเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่
ประมาณ เดือนกรกฎา
กรกฎาหรือสิงหา
ประมาณเดือนกรกฎาคม
ปลายกรกฎา
อยากทราบว่าหลังจากที่พ่นแล้วมีลมแรงๆมาบ้างไหม ลมแรงๆไม่มา
ลม ไม่ไม่ไม่
ไม่เคยมี
มาก มีตอนเช้า
ถ้ามาก็คงจะไม่ร่วงนะขั้วขั้วคงจะเหนียว
ครับ ครับ
ก็แสดงว่ามันแข็งแรง
แข็งแรงดี
แรง
ขั้วแข็งแรง อยู่จนกว่ามันจะสุกสุก
ต้องดูต้องดูต้นเพราะว่าดูช่อมัน
สุกแล้วต้องรีบเก็บ
ครับ
ถ้ามันสมบูรณ์ช่อมันจะยาว
อ๋อถ้าสมบูรณ์เนี่ยช่อมันจะยาว
จะแทงออกมายาว
ติดลูกเยอะ
ถ้าอย่างนั้นมันไม่สมบูรณ์มันก็
ไอ้ฝั่งตรงข้ามนั้นเขาใช้ไหมครับเนี่ย
เขายังไม่ได้ใช้เลย
เขาไม่ได้ใช้
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ถึงเลยมันแตกต่างกับฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ติดลูกหมดทั้งสวนอ่าแต่ฝั่งโน้นยังไม่ติดลูก
ฟังล้วน เทวดาเลี้ยงเทวดาเลี้ยงครับ
<laughs>
พอต้องคอยเทวดาใจดีเมื่อไหร่
ครับอยาก อยากจะให้พี่อินสอนฝากถึงท่านผู้ชมนะครับหรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกลำไยทั่วทั้งประเทศนะครับให้ข้อคิดข้อแนะนำยังไงครับเชิญครับ
ก็ ก็ต้องใช้ไออาหารเสริม
ครับ
เพื่อบำรุงต้น
นะเปิดเปิดเปิดใจเต็มที่
ใช้โกนแคทวัน
ครับ
กี่วันฉีดครั้งยังไงอธิบายนิดหนึ่งครับ
สิบวัน
ประมาณสิบวันก็ฉีดไปครั้งหนึ่งไม่มีปัญหาในเรื่องของลูกหลุดร่วง
ไม่มี
ไม่มีนะทำให้มีความสมบูรณ์ขึ้นไหม
สมบูรณ์มากครับ
สมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำยืนยันนะครับจากเกษตรกรผู้ปลูกลำไยนะครับก็คือคุณอินสอนอินตุน
ครับ
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ทำสวนลำไยเป็นหลักนะครับแล้วก็มีรายได้จากการปลูกลำไยครับนายห้างครับ
คุณ คุณอินสอนครับ ทำสวนลำไยตอนนี้มีความสุขไหมครับ
มีความสุขครับ
มีความสุขมากนะคนเราลงมีความสุขแล้วมันก็มีกำลังใจครับ
ครับ
ได้ใช้ด้วยกอแก้วของเรา
ครับ
ก็ทำให้มีความสุขก็ขอให้มีความสุขต่อไปครับ
ครับครับเดี๋ยวอยากจะให้คุณอินสอนเนี่ยครับได้พาเดินชมสวนลำไยทั้งหมดนะครับว่าเป็นยังไงผลพวงที่ออกมาเนี่ยมันน่าภาคภูมิใจชื่นใจขนาดไหนนะครับสักครู่ครับท่านผู้ชมครับพี่อินสอนครับ
ครับเดี๋ยว
ห้าร้อย
เราจะเดินชมสวนกันนะทั้งสวนเลยครับไปดูว่าไม่ได้มีอยู่เพียงต้นเดียวที่เห็นนะครับมันมีอยู่ทั้งหมด
แม่ลูกดกมากเลยนะครับท่านผู้ชม
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้ท่านผู้ชมได้
ใบก็เขียวนะครับ
ได้ดูว่าทั้งสวนของพี่อินสอนเนี่ยมันมีเหมือนกันทุกต้นครับผลออกมานี่ดกหนาไปทุกต้นนะครับทั้งหมดเอ่อร้อยเท่าไหร่นะ
ครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบต้นครับ
ร้อยสี่
พื้นที่ห้าไร่นะครับปลูกห่างกันยังไงนะ
ห่างกันประมาณ
ระยะกี่เมตรกี่เมตร
ประมาณห้าเมตร
หก
ห้าหกเมตร
หกคูณเจ็ด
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 นะครับซึ่งจริงๆเขาจะปลูกกันแปดคูณแปดใช่ไหม
แปดคูณแปดเพราะว่าต้องไว้ทาง
แต่ อ๋อไว้ทางใช่ไหมเพื่อให้รถได้เข้าได้
ทางรถเข้า
คุณคุณสุภวัฒน์บอกนิดนึงวิธีการที่เอาโอแคทวันมาทำเนี่ย
นะครับจะ ครับ
ทำยังไงฮะ
ครับวิธีการในการใช้โกเก็ตวันใช้ยังไงครับ
ใช้ยังไงครับ ขอบคุณที่คนให้ฟังหน่อยก็ได้
ใช้ใช้ไอ เอามาฉีด
ผสมน้ำ
ฉีดผสม
ผสมน้ำ
ผสมน้ำ
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
สิบห้าซีซี
ต่อต่อเท่าไหร่ครับ
สิบห้าซีซี
สิบห้าซีซีถ้างั้นถังสองร้อยลิตรก็ประมาณ
สิบห้าซีซี
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบซีซี
ร้อยห้าสิบซีซี
สองร้อยลิตรนี่ฉีดได้กี่ต้นครับ
ประมาณ
เกือบครึ่งไหม
เกือบครึ่งอ่ะ
เกือบครึ่งเพราะว่าทั้งทั้งห้าไร่เนี่ยฉีดไปกี่ถัง
มันสองถัง สองถัง สอง
สองถัง
สองถัง
ฉีดมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ร้อยกว่าต้นที่สองถังก็เฉลี่ยแล้ว
เนื้อสามครั้ง
สามร้อยซีซี
ฉีดมาสามครั้งแล้ว
หกสิบหกสิบต้นประมาณหกสิบเจ็ดสิบต้นต่อต่อต่อถัง
สามร้อยซีซีเองห้าไร่
อันนี้ฉีดมาสามครั้งแล้ว
นี่ฉีดสามครั้งฤดูกาลนี้สามครั้ง
ทั้ง
ใช้ใช้เครื่องโบโดด้วยเครื่องฉีดนะ
เครื่องพ่น
เครื่องพ่นเลยเครื่องพ่นใหญ่เลยใช่ไหม
แล้วจะใช้ฉีดกี่ครั้งจนจนเก็บแบบไม่ออกเต็มที่
ขาย ครับฉีดสามครั้งนี่ยังไม่หมด
ต้องต้อง
เอาไปขายได้นี่ฉีดกี่ครั้งครับ
ฤทธิ์เลยมั้งเนี่ย
ต้องต้องฉีดอีกประมาณสามครั้งอ่ะ
สามครั้งเป็นหกครั้งโอเคครับท่านผู้ชมหกครั้งครับหกครั้งนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมนะครับดูได้นะครับ ทุกต้นนะครับลำไยออกมาดกจนต้องใช้ไม้เนี่ยมาค้ำนะครับไม่งั้นกิ่งมันจะ
ดูไม้ค้ำนะท่านผู้ชมดูนะ
ติดพื้นเลยนะครับดูได้ครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะ
เอามาดูอีกทางฝั่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่า
ครับ
อีกฝั่งหนึ่ง
มาดูอีกทางฝั่งนะฝั่งนี้นะครับ
รอบด้านครับรอบด้าน
อีกฝั่งหนึ่งสวนใกล้เคียง
ซึ่ง สวนใกล้เคียงซึ่งไม่ได้ใช้ โกแคทวันนะครับแล้วก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ลูกแทบจะไม่มีนะครับใบก็ดูแบบมี มีครับมีแมลงแล้วก็ดูใบแล้วมันเหี่ยวไปหมดทั้งต้นนะดูนะครับถ่ายให้ดูเลยครับ
ครับอ่าดูฮะดู
ดูนะครับไม่มีลูกเลยนะครับเนี่ยถ่ายไปมีกี่ต้น ถ่ายไปหมดเลยนะครับ
ไอ้ไอ้นี่สวนข้างๆนะครับเป็นไร่ที่อยู่ข้างๆกันนะครับซึ่งไม่ได้ใช้โกแคทวันนะครับ
ครับ
มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน นะครับ
เขาได้มาถามคุณไกรสอนบ้างไหมสวนข้างเคียงเนี่ยสวน
ทำไมเจ้าของเขาไม่ดูแลหรือปล่อยหรือเจ้าของ
ก็มันเจ้าของอยู่คนละหมู่บ้าน
คนละหมู่บ้านแต่ไม่ได้มาดูแลเลยก็ปล่อยเป็นธรรมชาติอืม
อย่าง
คุณผู้ฟัง
อย่างนี้เขาเรียกว่าให้เทวดาเลี้ยงนะ
ให้เทวดาเลี้ยง
เทวดาดูแล
ด้านหลัง ด้านหลังนี่เป็นสวนที่ใช้โกแคทวัน
โอเคบ้าง
ของคุณอินสอนครับ
อ่าด้านหลังเลย
ไอ้ที่ไอ้ที่เรายืนอยู่นี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ได้ใช้นะครับเพราะถ้าเราดูต้นข้างๆนะท่านผู้ชมก็คงเห็นว่ายังไม่มีลูกเลยนะครับแต่ถ้ามองเลยไปด้านหลังที่เราเดินจากมาเมื่อกี้นะครับ
เออ ถ่ายให้เห็นด้านหลังนี่ครับเห็นลูกดกมากเลยนะครับท่าน
ลูกเต็มต้น
ถ้ามีก็ช่อมันสั้น
ผู้ชม
อ่ามีช่อสั้นลูกไม่ค่อยดี
ดูดูดูนะฮะแทงแทงแทงยอดแต่ไม่ไม่ออกลูกไม่มีลูก
ครับ
อันนี้ใบใบนะฮะผมรบกวนดูเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าถือนี่
ใบก็มีแมลงรบกวนด้วย
อ้าว
ที่ไม่ได้ใช้
มีแมลงเนี่ยมีขาดเห็นไหมครับไปนะครับ
ไม่ได้ใช้โกแคทวัน
ไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยแมลงมามาแทะนะครับ
หนอนแมลงเจาะ นะครับ เดี๋ยวไปดูนะกำลังดึงมา
อ่า
อ่า
อ้าว
ที่
ดึงมา
กำลัง
ใช้โกแช่บัน
จากสวนนะดึงมาดูว่ามันเขียวสวยเงางามยัง
กำลังดึงมา ความแตกต่าง
อันนี้
ไงนะครับ
อ่
ที่นายห้าง
ดูครับ
าอ่าเห็นชัด
ถือที่ใช้นะครับ
อันนี้
เลยเห็นชัดเลยที่
เงางามเลยนะครับนายห้างถือเลยนะครับ
ที่หน้าประโยชน์คือจู
ใช้กอแก้ว
เป็นพยานเลยนะครับ
เทียบเลยเทียบเลยนะอ
ยืนยัน
ทำไม
่า
อันนี้ก็
ยืนยัน
แจ้งให้ประชาชนทั่วประเทศรับทราบว่าเมื่อได้ปลูกแล้วก็ใช้เวลาดูแลมาหลายปีใกล้ที่จะออกดอกผลนี่ก็ควรจะใช้ กอแก้ว
โกแคทวัน
กอแคทวันซึ่ง
อาหารทางใบ
ครับ
ครับผม
ซึ่งก็จะให้ความอุดมสมบูรณ์เห็นได้ชัดครับเปรียบเทียบแล้วมัน เหมือนฟ้ากับเหวเหมือนฟ้ากับเหวครับ
Listen to the rhythm of the falling rain, telling me just what a fool I've been. I wish that it would go and let
ครับวันนี้เรา จะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าการปลูกลำไยนะครับ เริ่มตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ยทำยังไงนะครับแต่อยากให้คุณไกรสอนนะครับบอกท่านผู้ชมเผื่ออยากจะ ทำ เป็นชาวสวนกับเหมือนกับคุณไกรสอนบ้างนะครับขอเชิญครับคุณไกรสอนแนะนำนิดนึงครับ
เอากิ่งมา กิ่งกิ่งตอนอ่ะ
หลังจากที่เราเตรียมพื้นดิน
ครับ
ครับ
นะครับแล้วเราต้องวัดระยะการปลูกไหมต้องปลูกห่างอะไรยังไง
ปลูกห่างสำหรับต้องแปดคูณแปด
ต้องแปดคูณแปดโดยมาตรฐานของการปลูกลำไยนี่ต้องแปดคูณแปด
แปดจุดแปดเมตร
ครับ
นะครับเมื่อเราวัดระยะได้แล้วเราก็ต้องมีการขุดหลุม
เป็น
หลุมกว้างประมาณเท่าไหร่
ประมาณ
ห้าสิบเซนหรือว่าหกสิบเซน
เมตรหนึ่งอ่ะ
โอ้โหหลุมหนึ่งเมตรแล้วมีการรองพื้นด้วย
เมตร
ลองขึ้นด้วย
พวกอินทรีย์วัตถุต่างๆพวก
อินทรีย์วัตถุ
อาหารทางดินอะไร นะฮะต้องใช้รองพื้น
ครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็นำกิ่งตอนมา
กิ่งตอนมาปลูก
ปลูกช่วงแรกๆต้องมีการพรางแสงไหม เช่นเอาพุ่มไม้มาวางกั้น
มี มีมีครับ มี
มีใช่ไหมต้องมาพรางแสงก่อน
ให้มันให้มันแดดนะ
กันกันแดดไว้นะเพื่อที่รอให้ลำไยมันมีความแข็งแรง
ครับ
นะในการเจริญเติบโตใช่ไหมหลังจากนั้นแล้วเนี่ยการให้ปุ๋ยเนี่ยเราให้ยังไงครับ
ให้
ปีหนึ่งเราให้กี่ครั้งลำไยเนี่ย
ปีหนึ่งประมาณสักสิบสอง เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเลยครับ
เดือนละครั้งแล้วรดน้ำนะทุกวันหรือเปล่า
รดน้ำต้อง แล้วแต่
แล้วแต่ฝนด้วย
ดูอุณหภูมิ
อ๋อถ้าฝนไม่ตกก็ต้องลดช่วย
เจ็ดวัน ฮะเจ็ดวันนะ
เจ็ดวันก็ต้องให้มีคือ
เจ็ดวันครั้งหนึ่ง
ทุกเจ็ดวันเนี่ยลำไยต้องได้รับน้ำ ใช่ไหม
อืม
อ่าและทีนี้อ่าพอมันโตกี่ปีถึงจะเริ่มให้ดอกให้ผลผลิต
สามปี
ลำไย
สามปี
สามปีสามปีก็เริ่มแทงดอก หลังจากแทงดอกเนี่ยถึงการเก็บเกี่ยวนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ ออกดอกมาดอกบานจนถึงมีผลลำไยแก่สุกเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
แปดเดือน
ประมาณแปดเดือน ก็แสดงว่าก็ปีหนึ่งออกครั้งเดียว
อืม
นะครับและทีนี้เนี่ยคุณไกรสอนเนี่ยใช้โกแคทวันในช่วงไหนที่พูดมาเนี่ยเราใช้ช่วงไหนช่วงที่ว่าตัดแต่งกิ่งแล้วใช้หรือยังไงครับ
ตัดแต่งกิ่งแล้วใช้
พอเก็บเกี่ยวฤดูกาลผ่านไปตัดแต่งกิ่งปุ๊บก็ใช้โกแคทวันชนิดน้ำ
ฉีดพ่นทางใบ
ฉีดพ่นทางใบนะครับ โดยสิบ สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
นะครับฉีดไปหนึ่งครั้งเว้นระยะอีกเท่าไหร่ถึงจะฉีดอีก
เป็นประมาณ หนึ่งเดือนไปสิบห้าวันสิบห้า
ประมาณสิบห้าวันก็เหมือนเดิมสูตรเดิมนะครับก็ฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่ง ลำไยและผลมันออกมายังไงครับหลังจากฉีดครั้งที่หนึ่งแล้วเรามองเห็นลำไยมีความแตกต่างหรือมีการเปลี่ยนแปลงยังไงไหม
เปลี่ยนแปลงทางใบมันจะเขียวขึ้นมัน
ครับ อืมแล้วก็ดูแลอย่างนี้จนจนออกดอกก็ฉีดได้
ครับ
ติดลูกเล็กๆก็ฉีดได้
ติดได้
ลูกโตขึ้นมาเป็นระยะก็ยังฉีดได้
ครับ
จนถึงเก็บเกี่ยว อืมทีนี้ก็อยากจะถามทางผอ.
ครับ
นะครับ นิดหนึ่งอ่ะผอ.แนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับผมนายนิพนธ์ บุญใหม่ครับผู้อำนวยการโรงเรียนครับ
ครับผม
ทีนี้ โชคดีนะครับที่ได้มาเจอนายห้าง
เอาขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ ประจวบจำปาทองครับที่ได้มา
ครับ
ดูผลผลิต
ครับ
ของคุณไกรสอนที่คุณไกรสอนได้ใช้โกแคทวัน
ครับ
ในการดูแลรักษาต้นไม้
ครับ
ลำไยวันนี้นะครับ
ครับ
ผมมาดูระหว่างสวนของผมเนี่ยกับสวน
อ่าคุณผอนี่ปลูกลำไยเหมือนกัน
ปลูกปลูกด้วยครับ
มีกี่ไร่ครับ
แล้วได้ อ่าปลูกกี่ไร่ฮะ
มี มียี่สิบเจ็ดไร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดไร่
ยี่สิบเจ็ดไร่
ครับแต่ก็ก็ใส่นิดเดียวนะครับ
ครับ
ก็แบ่งใส่เพราะว่าดูแลไม่ทั่วถึง
อื
นะครับ
ม
ก็มาเห็น
มีความแตกต่างกับของคุณไกร
ที่ที่ใส่นี่ใส่
ก็
ปุ๋ยหรือใส่อะไรครับใส่
ใส่สารใส่สารก่อนแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ราดสาร
ใส่สารปุ๋ย
ทั่วไป
อ่า
ทั่วไป
ไม่ได้ใส่ไม่ใช่ไม่ได้ใช้โกแคทวัน
แต่ไม่ได้ใช้โกแคทวันเรา
ไม่ได้ใช้ครับเพราะเพราะว่า
ไม่ได้ใช้
เพียงแต่มาดูของคุณไกรสอน
ครับ ครับเพราะว่ามาเห็นแล้วความความต่างมันเกิดขึ้น
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
ระหว่างของผมกับ
ของคุณไกรสอน
ของของคุณไกรสอนนี่นะ
คุณไกรสอนได้ใช้โกแคทวัน
ใช่ครับ
ซึ่งอยู่ด้านหลังเรา
อยู่ด้านหลังเราเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยฮะ
อยู่ด้านหลังเรานี่นะครับส่วนของของผอนี่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เป็นยังไงครับ
ใช้เป็นยังไงครับ
ความต่างมันเกิดขึ้นก็คือมาเห็นผล
ครับ
ตอนนี้นะครับที่เห็นตอนนี้ว่า
ครับ
ผลของการใช้โคแคทวันนะ
ฮะ
ครับ
ผลมันจากสีเขียว
ครับ
อืม
แล้วก็ ทั่วไปนี่มันจะเป็นสีน้ำตาล
อ่า
อ๋อถ้าไม่ได้ใช้ทั่วไปจะเป็นสีน้ำตาล
อาจจะเป็นสีน้ำตาล
ครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็การพ่นฮอร์โมนก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
ความต่างก็จะเกิดเกิดขึ้นตรงนี้ แล้วก็ใบ
ครับ
ใบตัวนี้จะเป็นมันแล้วก็ยาว
มัน
ครับ
ยาวยาวกว่า
ยาวอ๋อครับ
นะครับ
ครับ
สำหรับราคานั้นถ้าพูดไปอีกระยะหนึ่งก็คือราคาส่วนมากจะขายเป็นตะกร้า
ครับ
เวลาเปิดตะกร้านะ
อ่า
ครับ
ราคาความต่างก็จะเกิดขึ้น
ที่ที่ตัวผลของมัน
ก็ก็จะดูที่สีผิวครับ
สีผิวของลำไย
สีผิว
อ๋อดูสีผิว
ครับ
อืม
ลำไย
ผิวลำไย
ถ้าถ้าสีสีสีผิวเขียวเรียบอย่างนี้นี่ราคาจะแพง
วัดถึงราคา ครับ อ๋อราคาแพงกว่าอีก
แพงกว่า ก็จะตั้งราคาไว้ที่ตามฤดูกาลนะครับ
ตามฤดูกาล
ครับ
ถ้าช่วงมันออกนอกฤดูกาลก็ห้าสิบหกสิบ
ครับ
ครับ
ถ้าขึ้นขึ้นล้านแล้วก็เกือบถึงร้อยนะครับ
โอ้ครับครับ
โอ
ครับ
้
ราคาดีฮะ
ครับราคาดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ
สรุปว่าผอสรุปว่าสวนของของคุณพี่นี่
ครับ
พี่อะไรนะฮะพี่
พี่
นี่ไกรสอน
ไกรสอน
พี่ไกรสอนเนี่ย คุณภาพอย่างนี้สีของผลอย่างนี้
ครับ
แน่นอนราคา
ราคาดีครับ
ราคาดี
ราคาดีแน่นอน
คือคุณไก่
อืม
อืม
สอนครับปีนี้คำนวณว่าจะได้ผลรับจากการขายลำไยในประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองแสนกว่า
สองแสนกว่ากี่ไร่
สองแสนกว่า
กี่ไร่
นะที่สองแสนกว่า
ห้าไร่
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 ห้าไร่กว่า
สองแสนกว่า
ครับ
โอ้ของพอยี่สิบสี่ไร่นี่ถ้าใช้นี่ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับ
ปลูกปลูก
ห้าไร่
ยี่สิบเจ็ดไร่
ใส่ใส่แค่ยี่สิบหกต้นนะ
นะครับ
อ๋อ
ประมาณสองแสนกว่าถามถึงทุนของคุณไกรสอนนิดหนึ่ง
ใส่ อ่า
เออห้าไร่นี่ลงทุนเท่าไหร่ครับ
อ่า
ลงทุนประมาณ เกือบสามหมื่น
เกือบ
สามหมื่น
เกือบสามหมื่น
สามหมื่น
ได้สองแสน
สามหมื่นนี่เป็นเป็นอะไรครับสามหมื่นนี่เป็นอะไร
เป็นอะไรบ้างครับ
สาร
สาร
น้ำ
เป็นอ๋อเป็นน้ำเป็นต้นทุน
น้ำ ค่าแรง
อ่า
ต้นทุน
ต้น
ค่าน้ำมันมันแพง
แรงงานค่าน้ำมันในการสูบ
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำอะไรต่างๆแล้วก็ใช้โกแค่วันไปกี่ลิตรครับจนถึงกว่าจะเก็บเกี่ยวได้
ตอนนี้ยังลิตรครึ่ง
ตอนนี้ลิตรครึ่งเองโอ้โห
เดี๋ยวลิตรนี่ขวดเดียวเนี่ยนะ
เท่ากับ
ขวดเดียว
ลิตรครึ่งเหรอฮะ
เท่ากับไอ้ห้าไร่นี้ท่านใช้อย่างมากก็ประมาณสามสี่ขวดแค่นั้นนี่ใช่ไหมครับ
ฉีดไปสามครั้ง
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงอีก
ไม่ถึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปที่ห้าไร่นี่ใช้ใช้ทีละขวด
แค่สองขวดเอง
สองขวดอ่ะ
สองขวด
สองขวด
โอ้
สองพัน
ครับ
แต่ที่เหลือเนี่ยมันเป็นต้นทุนอย่างอื่นค่า
สองขวดลงทุนสองพัน
อะไรสองพันขวดขวดละพัน
น้ำมันค่าแรง ขวดละพัน
ก็สองขวดสอง
สองขวดก็สองพัน
สองพัน
พัน
อืม
ได้รับสองแสน
ครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับ
ก็ลืมตาอ้าปากได้ครับ
ลงทุนน้อยมากนะครับท่านผู้ชม
ฮะ
ครับ
คืออันนี้ผมมาเห็นแล้วก็ดีใจแทนชาวสวนครับ
ครับ
ผมไม่อิจฉาเลยนะแล้วไม่คิดจะมาทำแข่งครับ
แล้ว แล้วท่านผอ
รวยรวย
ยี่สิบเจ็ดไร่นี้อยากจะใช้
รวยรวย
โกแคทวันหรือเปล่าครับ
ก็ปีหน้าต้องทำละ
อ่ะ
ต้องตามนะครับ
เราต้องเอาแล้ว
ปีหน้าเราจะตามมาดู
ต้องเอาแล้
ตามมาดู
ครับ
ว
ถ้ามีการบำรุงลักษณะ
ทีนี้ พวกเรามาสัมภาษณ์มาคุยนี่ ทางบ้านอาจจะไม่ค่อยเชื่ออะไรแต่ถ้าผอ.พูดเองว่าได้มาเห็นมาอะไรเงี้ยก็
ครับ
คงจะสร้างความมั่นใจแก่เจ้าของสวนลำไยทั่วประเทศครับ
นี่นี่ขนาดไม่ได้ใช้ในในห้างแต่ว่ามาเปรียบเทียบดู
ครับ
ท่านผอพูดอีก
ครับ
อ่า
คือท่านคิด
ครั้งนึงครับผอโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านขุนแตะครับ
บ้านขุน
เอ่ออำเภอครับ
อำเภอจอมทองครับ
อำเภอจอมทองจังหวัด
จังหวัด
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตหก
ครับ อ๋อ
เชียงใหม่เขต
อยู่
เชียงใหม่
หก
อำเภอจอมทองผมก็จุดจุปาทอง
เขตหก
นี่อยู่ที่เชียงใหม่นะคุณผู้ชมเรามาที่เชียงใหม่กันมาเยี่ยมชมสวนลำไยแน่นอนครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อย
ครับ ครับ ครับ
นะสวนสวนยาง
ครับ
ครับสวนปาล์ม
นะสวนปาล์ม
สวนปาล์ม
แล้วก็
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
นาข้าว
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 ได้หมดครับ
ภาค ภาคอีสานนี่เรามีอยู่แล้วที่โคราช
ครับ
ที่อุดรอุดร
โคราช อุดรธานี
รวมทั้งโปรแคสวันนี้ด้วย
ครับ
อ่าสูตรมหัศจรรย์
สูตรมหาจันทร์
นี่คือความมหัศจรรย์
ทริปต่อไปเราจะขึ้นไปทางภาคอีสาน
ภาคอีสาน
นะครับติดตามนะครับท่านผู้ชมครับว่าจะไปเยี่ยมชมเกษตรกรทำการเกษตรด้วยอะไรครับที่
ครับ
ครับ
ภาคอีสานครับพักสักครู่ครับ
เดี๋ยวก่อน เอ่อ